รีวิวแรดสามตา Kawasaki Z เก้าร้อย สองพันยี่สิบห้า อัดแน่นเทคโนโลยีไม่น้อยหน้าคู่แข่งในค่าตัวที่ตีกับคลาส หกห้าศูนย์ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival หลังจากที่ปีที่ผ่านมานะครับผมได้พาดูเจ้า Z เก้าร้อย เอ็ม วาย ยี่สิบห้า นะครับตั้งแต่งาน อี ซี เอ็ม เอ สองพันยี่สิบสี่ ปลายปีที่ผ่านมาไปเป็นที่เรียบร้อยครับวันนี้ฮะทาง Kawasaki Motor Thailand ก็ได้ฤกษ์เปิดตัวในไทยสักทีครับกับเจ้าแรดสามตาคันนี้ต้องบอกเลยนะว่าการ comeback กลับมาครั้งนี้ครับปังแน่นอนเพราะว่าค่าตัวเนี่ยไม่ข้าม สามแสนห้าหมื่น ฮะแต่เทคโนโลยีแล้วก็ออปชั่นบอกเลยว่าตีกับคู่แข่งนะครับ Naked เก้าร้อย จากฝั่งญี่ปุ่นที่นำเข้าทั้งคันได้เลยเอาเป็นว่ารายละเอียดที่น่าสนใจสำหรับ Z เก้าร้อย คันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวมารับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มที่รูปลักษณ์ครับ สองพันยี่สิบห้า Z เก้าร้อย ได้มีการปรับใบหน้าใหม่โดยใช้ไฟแบบ Full แอล อี ดี อยู่ชุดไฟหน้าครับเราจะเห็นได้ว่าเป็นโคม แอล อี ดี แบบสามตาแล้ว ทางด้านบนมีชิลสำหรับบังเรือนไมล์ขนาดเล็ก ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Guide เส้นสายของมันดูคล้ายกับไฟท้ายทัวริงรถซิ่งอิตาลี แฟริ่งพร้อมโลโก้ Z ขนาดเล็กอยู่ขนาบด้านข้างบริเวณหม้อน้ำ ถังน้ำมันขนาดใหญ่ความจุ สิบเจ็ด ลิตร ชุดเฟรมเป็นโครงเหล็กถักในคันนี้จะให้เฟรมสีแดง มาตรวัดแบบใหม่เป็นจอสี ที เอฟ ที ห้า นิ้วรองรับการเชื่อมต่อกับ Rideology App สามารถแสดงผลการนำทางได้แบบ Turn by Turn โดยจอตัวนี้ครับเขามี interface ที่สามารถปรับได้สองรูปแบบโดย Type สอง นี้เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเขามีลูกเล่นในการบอกองศาการลีนโค้งอีกด้วย โหมดขับขี่ครับจะมี สามบวกหนึ่ง นะก็ประกอบไปด้วย Sport Mode Road Rain แล้วก็โหมด Rider ครับซึ่ง Rider เนี่ยผู้ขี่สามารถ setting ค่าได้ด้วยตัวเองสองค่าประกอบไปด้วย Power นะครับก็จะมี Full Low แล้วก็ เค ที อาร์ ซี เนี่ยสามารถปรับได้ หนึ่งถึงสาม ชุดสวิตช์แฮนด์ทางด้านซ้ายครับก็คือจะมีปุ่มมากมายเลยโดยหลักๆนะเขามีการเพิ่มเติมในส่วนของตัวระบบ Cruise Control มาด้วยเรียกว่าเห็นเป็นรถสปอร์ต Naked อย่างนี้แต่ยังแอบแฝงความสะดวกสบายมาให้สวิตช์แฮนด์ด้านขวาจะมากับปุ่ม Run Off แล้วก็ดันลงมาเป็น Engine Start ก้านเบรกและก้านคลัตช์จะมาพร้อมกับเหรียญปรับระดับซึ่งสามารถปรับได้ทั้งสิ้น ห้า ระดับ Z เก้าร้อย เอ็ม วาย ยี่สิบห้า คันนี้ครับ อัปเกรดให้คันเร่งไฟฟ้ามาพร้อม ไอ เอ็ม ยู หก แกน ซึ่งแน่นอนยกระบบความช่วยเหลือมาเต็มเลย ไม่ว่าจะเป็น traction control wheelie control slide control pitching control engine brake control cornering เอ บี เอส เอาละครับ เดี๋ยวผมพูดกันในส่วนของท่านั่ง Z เก้าร้อย เอ็ม วาย ยี่สิบห้า กันครับ เริ่มกันที่ความสูงเบาะของเขานะ จากเบาะถึงพื้นนะครับ แปดร้อยสามสิบ มิล ซึ่งตัวผมเองครับสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนนะฮะ แล้วก็สวมรองเท้าผ้าใบที่พื้นสูงขึ้นมาหน่อยครับ ก็จะเห็นได้ว่ายังเหยียบลงได้เต็มเท้า แล้วก็มีระยะหย่อนเข่าเหลืออยู่เล็กน้อยครับ อานิสงส์จากการที่เขาเป็นรถแนว sport naked เช่นนี้นะครับ คือช่วงปลายของเบาะเนี่ยมันแคบพอสมควรครับ ก็เลยยังทำให้นั่งลงได้เต็มเท้านะครับ คนที่สรีระตัวช่วงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย ผมว่ายังสามารถนั่งค่อมขี่ได้ เรียกว่าไม่ลำบากมากจนเกินไปครับ โอเค แล้วก็จุดต่อมาเนี่ยที่พูดขยับขึ้นมาต่อเลยก็คือถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันขนาดความจุ สิบเจ็ด ลิตรเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันโหนกแล้วก็ถือว่าใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ซึ่งตัวผมเองผมรู้สึกว่าเวลาเรานั่งขี่อะครับ ช่วงต้นขาของผมอะหนีบเข้าไปกับตัวถังแล้วอะมันดูยังไม่ค่อยแบบ กระชับกับ grip tank ตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าอาจจะเป็นที่สรีระตัวของแต่ละคนด้วย เพราะผมรู้สึกว่าถังมันอะค่อนข้างโหนกแล้วก็ป้านนะครับ จึงทำให้ผมหนีบแล้วมันไม่ค่อยกระชับเท่าที่ควร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาจังหวะที่ผมลองขี่ test top speed เนี่ยมันยังรู้สึกว่า grip ได้ไม่ค่อยเต็มนักนะครับ รวมไปถึงคืออีกนิดนึงที่ผมอยากจะ recommend ก็คือเพื่อนๆ ถ้าจัดคันนี้ไปนะครับ แนะนำให้ซื้อพวกแบบ tank pad อะไรเงี้ยครับ มันจะได้ grip ยางในการหนีบแล้วกระชับยิ่งขึ้นนะครับ คือไม่ไหลเนาะ เพราะตอนผมขี่ความเร็วสูงเนี่ย คือรู้สึกแบบหนีบแล้วไม่กระชับตัวจะปลิวตลอดเลยนะครับ เพราะว่ารถแรงมากนั่นเอง โอเค ต่อมาก็คือเรื่องของตัว handlebar ของเขานะครับ ก็จะเป็นแฮนด์ fat bar นะครับ ตรงกลางแล้วก็ปลายคอดออกมาครับ องศาของเขาผมรู้สึกว่าโดยรวมความยาวมันไม่กว้างไม่ยาวจนเกินไปนะครับ เป็นแฮนด์ทรงเตี้ย แล้วก็บิดงุ้มเข้ามาหาลำตัวสักเล็กน้อย คือถ้าเทียบกับยุคแรกๆที่เป็น Z แปดร้อย อันนั้นคือมันจะต้องแบบชันข้อศอกขึ้นมาเยอะนะครับ แบบกางแขนเกือบจะเป็นรถแนวแบบพวก supermoto แล้ว แต่ตัวเนี้ยครับมันจะมีความแบบยังต้องแบะศอกนิดๆนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็คือไม่ลำบากหรือเมื่อยมากเหมือนกับแฮนด์พวกรถแนว supermoto เท่าที่ควร ยังมีความก้ำกึ่งอยู่ตรงกลางครับ คือไม่ลำบากจนเกินไปในขณะที่ขี่ครับ ก็ยังให้ความเท่อยู่พอประมาณ เอาละครับ ผมมาลองที่เบาะของตำแหน่งผู้ซ้อนกันบ้างครับ จากที่ผมได้ลองดูนะ คือเบาะของผู้ซ้อน Z เก้าร้อย เนี่ย มันก็ยังเหมือนกับตัวก่อนหน้าครับ คือขนาดเล็กฮะ แล้วก็จะแบนๆ บางๆ ดังนั้นครับ อันดับแรกที่เราต้องพูดความจริงก่อนเลยคือ รถแนว sport naked ท้ายเชิดเช่นนี้ครับ ผู้ซ้อนนั่งไม่สบายแน่นอนนะครับ จุดนี้ แต่สำหรับตัวผมเองอะที่เรียกว่าตัวไม่ถึงกับใหญ่มากแล้วกัน ก้นตกขอบเบาะนิดหน่อยครับ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงตัวเล็กๆอะผมว่ายังพอ นั่งได้โอเคอยู่ แต่จุดที่ต้องบอกต่อก็คือว่าพอเบาะมันค่อนข้างแฟลตนะครับ แล้วก็บาง มันทำให้รู้สึกแบบ texture ของเบาะมันแข็งสักหน่อยนะครับ จุดนี้ถ้าเกิดใครนั่งซ้อนแบบไม่ไกลมากในเมืองอะไรเงี้ยผมมองว่ามันก็ยังพอที่จะโอเคอยู่ แต่ถ้าเกิดใครแบบซ้อนเดินทางไกลหรืออะไรเงี้ยผมว่าน่าจะปวดก้นแน่นอนครับ และนอกจากนี้เลยเนาะพอท้ายเป็นทรงแบบเนี้ยมันจะไม่มีมือจับกันตกใดๆทั้งสิ้นฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคุณก็ต้อง เกาะเอวผู้ขี่นะครับ เกาะไหล่และที่สำคัญเลยก็คือว่าจะต้องใช้ช่วงต้นขาเราเนี่ยครับพยายามหนีบสะโพกผู้ขี่ให้ดีฮะเพราะว่ารถแนวนี้มันแรงอยู่แล้วนะครับ จังหวะผู้ขี่เปิดคันเร่งเนี่ยคุณอาจจะเสียวหงายตกเบาะได้ครับ เครื่องยนต์ สี่ สูบ เก้าร้อยสี่สิบแปด ซีซี ให้พละกำลัง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า พี เอส แล้วก็แรงบิด เก้าสิบเจ็ดจุดสี่ นิวตันเมตร มาพร้อมระบบ Slipper Clutch Quick Shifter โดยเครื่องลูกนี้ครับ ปรับให้ผ่านมาตรฐานไอเสียในระดับ Euro ไฟว์ Plus แล้ว เขาเคลมอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบจุดแปดสาม กิโลลิตร เอาละครับ พูดถึงสมรรถนะของเครื่องยนต์ลูกนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าลูกนี้เนี่ยมันอยู่มานานมากแล้วนะครับ มี แปด ปีเลย คือเกือบเต็มลิตรนะ พิกัดของเขาช่วงประมาณ เก้าร้อยสี่สิบแปด ซีซี ถือว่าแรงครับในสไตล์ character แบบเครื่องยนต์ สี่ สูบที่ต้องเรียกว่าขึ้นแบบ smooth smooth นะครับ แรงแต่ไม่กระชาก ไม่ดิบจนเกินไปครับ ความเร็วเนี่ยไต่ขึ้นเรื่อยๆ แบบลื่นๆอ่ะต้องบอกเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ซุ้มเสียงของเขาอ่ะคือหลายคนคงชอบเลย เพราะว่าสี่สูบเนี่ยมันจะให้ความนุ่มนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าแผดดิบจนน่ารำคาญมากนัก และนอกจากนี้การที่เขามีในส่วนของตัว Assist Slipper Clutch นะครับ มันเลยทำให้น้ำหนักคลัตช์เนี่ยไม่หนักมาก แต่อย่างไรก็ดีสำหรับคนที่หลังๆอาจจะไม่ค่อยได้ขี่คลัตช์อย่างผมเนี่ย ผมยังรู้สึกว่าถ้าขี่ช่วงที่รถติดๆอ่ะก็ยังมีน้ำหนักอยู่ประมาณหนึ่งแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดขี่รถติดนานมากๆ ก็อาจจะยังมีเมื่อยนิ้วได้อยู่บ้างนะครับ จุดนี้และภาพรวมการใช้งานเนี่ยเครื่องยนต์ลูกนี้ต้องบอกว่ามันเป็นมิตรยิ่งขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าพอเขาให้คันเร่งไฟฟ้ามาใช่ไหมครับ เขาก็จะมี riding mode นะครับให้สามารถปรับเซตได้หลักๆ คือสามบวกหนึ่งตามที่ผมได้กล่าวไปก็คือ Sport Road แล้วก็ Rain นะครับ การใช้งานทั่วไปเนี่ยผมมองว่าก็ใช้แบบ Road เนี่ยถือว่าเพียงพอแล้ว ส่วน Rain เนี่ยก็คือเวลาช่วงฝนตกอย่างเช่นช่วงนี้ครับ คือเพื่อนๆก็สามารถใช้โหมด Rain เพื่อให้มันปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ คันเร่งตอบสนองช้าลง แล้วก็มันจะปรับในเรื่องของระบบ เค ที อาร์ ซี ครับ พวก traction อะไรต่างๆเนี่ยก็คือจะทำงานได้ไวยิ่งขึ้นฮะ และโหมดสุดท้ายก็คือ Rider คุณสามารถเลือกเซตตัว power mode กับ เค ที อาร์ ซี แยกเองได้ สาม ระดับนะครับผมจุดเนี้ยผมได้มองว่ามันเป็นมิตรกับผู้ขี่มากยิ่งขึ้น มือใหม่ก็ลองขี่ด้วยโหมด Rain ก่อนก็ได้นะครับผม แล้วก็ถ้าอย่างแบบมือตึงๆ หรือใครชอบ performance ก็ซัดที่ Sport ไปเลย แล้วก็การขี่ใช้งานนะครับ จากที่ผมได้ลองใช้งานเนี่ยผมรู้สึกว่า รถทรง naked ประมาณเนี้ยถ้าจะเอาให้แบบไม่ตึงมือไม่เครียดเค้นจนเกินไปสำหรับการขี่ออกทริปเดินทางไกลอะความเร็วยืนพื้นช่วง หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่ ตรงเนี้ยคือกำลังพอเหมาะครับแต่ว่าหลังจากหนึ่งร้อยสี่ไปอะอย่างที่บอกเนาะพิกัด ซี ซี เขาเยอะนะครับแรงม้าช่วง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ พี เอส อะแล้วก็แรงบิดแบบ เก้าสิบ กว่าตรงเนี้ยครับมันยังมีแรงเพียงพอที่จะเร่งแซงในช่วงเกียร์หกได้หรือเอาจริงๆอ่ะคือคุณ shift down ลงมานิดนึงนะครับคือกดกระแทกเพราะว่ามันมี Quick Shifter อยู่แล้วนะคุณกระแทกเท้าลงมาเนี่ย shift ลงมาสักเกียร์ห้าแล้วเติมคันเร่งไปเนี่ยก็สามารถแซงได้แบบสบายๆแล้วนะฮะในเรื่องของความเร็วปลายกันบ้างครับ top speed เนี่ยจากที่ผมได้ลอง test ผมต้องเรียนชี้แจงเป็นอย่างนี้นะครับว่านี่เป็นรถคันแรกที่ผมได้ลองวิ่งที่เส้นประจำของผมในการ test top speed นะครับแล้วบอกเลยว่าถนนไม่เพียงพอครับหมายความว่ายังไงเพราะว่าถนนที่ผมขี่เนี่ยคือมันจะไม่ได้เป็นพื้นแฟลตเรียบตลอดทางนะครับคือมันจะมี bump ตลอดทางมีคอสะพานอะไรพวกนี้ทำให้จังหวะที่น่าจะถึงความเร็วปลายแล้วเนี่ยครับเราต้องจ้ำคอสะพานซึ่งรถคันนี้หน้ามันไวมากครับเพื่อนๆคือหัวมันเบาแล้วก็ถังตรงกลางมันหนักนะทำให้เวลาเลี้ยวอ่ะคือหน้ามันจะพับลงเร็วมากแบบแปลกๆสักนิดนึงคือจุดนี้ครับเราจะต้องขี่ให้มัน play safe นะครับแล้วก็เน้นความปลอดภัยนะผมเลยไม่ได้แบบยัดที่ความเร็วระดับแบบสองร้อยสามสิบกว่าจ้ำคอสะพานอะไรเงี้ยผมก็เผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้นะครับทำให้ top speed ที่ผมทำได้ตามหน้าไมล์นะฮะอยู่ที่สองร้อยสามสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ผมดูจากรอบเครื่องคิดว่าไปได้อีกครับน่าจะมีสองร้อยสี่สิบ บวกอย่างแน่นอนเอาเป็นว่า จี พี เอส จริงผมได้เท่าไหร่ยังไงก็กดเข้าไปดูคลิปทดสอบได้ที่ปุ่มตัว ไอ ทางด้านขวาบน ระบบกันสะเทือนโช้คหน้าเป็น Upside Down ขนาดแกน สี่สิบเอ็ด มิล ปรับค่า preload แล้วก็ rebound ได้ ด้านหลังเป็นโช้ค monoshock วางนอนแบบ Horizon Backlink บนกระเดื่องทดแรง ซึ่งสามารถปรับค่า Spring Preload แล้วก็ rebound ได้ พูดกันต่อเรื่องของภาพรวมระบบกันสะเทือนครับ โดยรวมระบบกันสะเทือนตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามัน firm ดูดีกว่า คลาส mid-size อย่างแน่นอนนะครับ แต่ผมยังรู้สึกครับว่ามันยังดูติดนิ่มไปสักนิดนึงถ้าเกิดขี่แบบความเร็วสูงๆ อย่างจังหวะที่ผมแบบขี่พวก test top speed นะครับ เนื่องจาก Z เก้าร้อย อ่ะเขา setting ช่วงล่างออกมาแบบเรียกว่ากลางๆ แล้วก็เน้นความ comfort ได้อยู่นะครับ จากที่ผมแบบได้ลองนั่ง หรือแบบจังหวะพวกเบรกหรือเจอลูกระนาดอะไรพวกเนี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบเด้งกระแทกจนทำให้รู้สึกอึดอัดนะครับ ขี่ในเมืองทั่วไปอ่ะยังมีความ comfort ได้ดีอยู่นะครับจุดนี้สำหรับคนที่ขี่ใช้งานทั่วไปผมว่ามันลงตัวดีมากๆเลย แต่สำหรับภาพรวมการ control ครับอย่างที่ผมบอกผมรู้สึกว่า Z เก้าร้อย คันนี้ฮะน้ำหนักเนี่ยคือมันทิ้งลงตรงกลางแบบช่วงกลางถังเนี่ยเยอะครับแล้วหน้าเนี่ยมันเบามากเนาะเวลาผมลองหักเลี้ยวแบบ slalom หรืออะไรพวกเนี้ยผมจะรู้สึกว่าหน้ามันพับลงไวกว่าปกตินะครับมันก็เลยดูเหมือนเลี้ยว เป็น สอง จังหวะลงไปครับ คือไม่ใช่จังหวะเดียวแบบพลิกได้ทั้งลำนะ มันจะกลายเป็นเหมือนแบบหน้ามันลงไปก่อน แล้วตัวมันค่อยบิดตามนะครับ จุดเนี้ยถ้าเกิดใครยังไม่ค่อยชินมากแบบผมเนี่ย ช่วงแรกๆก็อาจจะรู้สึกแบบเหวอสักนิดนึง จุดนี้มีข้อดีคือมันยังให้ความคล่องตัวนะครับในการพลิกได้ดีประมาณหนึ่งอ่ะแต่ถ้าเกิดเจอพวกโค้ง high speed หรือโค้งลักษณะแบบโค้ง U-turn โค้งกว้างๆพวกเนี้ยผมกลับรู้สึกว่ามันยังทำได้ไม่ค่อยมั่นใจมากนักนะครับ แบบนี้คือเอาเป็นว่าต้องค่อยๆเข้าครับผมไม่สามารถแบบเทเข้าไปแบบขี่ในสนามได้ในลักษณะแบบนั้น ระบบเบรกเป็นจานดิสหน้าคู่ขนาด สามร้อยมิลลิเมตรทำงานร่วมกับปั๊มนิชชิน สี่ pot Radial Mount เบรกหลังจานเดี่ยวขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลทำงานร่วมกับปั๊มนิชชิน หนึ่ง pot แล้วก็พูดกันถึงประสิทธิภาพระบบเบรกคันนี้กันต่อครับ คันนี้ให้ปั๊ม สี่ pot นิชชินนะเป็น Radial Mount ครับ แล้วก็ปั๊มบนนะครับเป็นนิชชินนะครับ เบอร์ค่อนข้างใหญ่นะ โดยรวมแล้วการเบรกชะลอความเร็วสำหรับการขี่ใช้งานทั่วไปอ่ะผมถือว่าสไตล์ของตัวปั๊มบนเนี่ยสามารถบีบไล่น้ำหนักลงได้เป็นอย่างดีเลย แล้วจุดที่ผมชอบมากๆคือเขาให้มาเป็นลักษณะแบบก้านเหรียญนะครับ ปรับระดับได้ถึง ห้า ระดับ อันเนี้ยใครนิ้วมือสั้นนิ้วมือยาว คุณสามารถ adjust ให้เหมาะกับสรีระนิ้วคุณได้เลยครับอ่ะอันเนี้ยดีงาม แต่เวลาผมขี่ซัดๆนะครับ อย่างช่วงที่แบบ test ความเร็วสูงๆอะไรเงี้ย ยังรู้สึกว่าเราจะต้องบีบเข้ามาค่อนข้างลึกประมาณหนึ่งนะครับ คือกำจนแบบเรียกว่าถ้าผมปรับไซส์ระยะของตัวก้านเบรกให้พอเหมาะกับนิ้วผมอะมันเกือบจะกำจนชิดนิ้วนางเลยนะครับอ่ะเนี่ยคือรู้สึกว่าจะต้องไล่น้ำหนักมาเยอะสักหน่อย จุดหนึ่งที่ผมสังเกตอะผมรู้สึกว่าตัวปั๊มนิชชินสี่ pot ตัวเนี้ยที่เขาให้มา มันดูจะแบบลูกสูบเล็กไปสักนิดนึงนะ ต้องบอกเป็นประมาณนี้ เพราะน่าเสียดายตรงที่ว่าอะไรรู้ไหมครับ ในตัว เอส อี ที่เป็นตัวท็อปอันนั้นอ่ะเขาจะให้มาเป็น Brembo แล้วนะฮะ คือในประเทศไทยเราจะมีเพียงแค่รุ่น Standard ที่ผมเอามารีวิวรุ่นนี้เพียงเท่านั้นนะครับ ผมเลยยังมองว่าถ้าใครเป็นเรียกว่าสายซิ่งแล้วกันนะครับ หรือคุณจะไปแบบซัดหนักๆ หรือขี่ในสนามอะไรพวกนี้ครับอาอาจจะยังต้องให้แนะนำอัปเกรดในเรื่องของตัวประสิทธิภาพเบรกเพิ่มเติมกันอีกสักหน่อยฮะ และนอกจากนั้นเลยนะครับ คือคันนี้อย่างที่ผมบอกเขาให้ ไอ เอ็ม ยู มาแบบ หก แกนแล้ว จุดที่น่าประทับใจมากๆก็คือมันได้ในเรื่องของตัวระบบ
เค ซี เอ็ม เอฟ
จุดเนี้ยคือเวลาเราเข้าโค้งหรืออะไรเงี้ย คือเราสามารถกำเบรกได้อย่างมั่นใจแบบมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในโค้งนั่นเองครับ สรุปแล้วรีวิว แรดสามตา Z เก้าร้อย เอ็ม วาย ยี่สิบห้า คันนี้ผมต้องบอกเลยนะครับว่ามันมีดีมากกว่าการปรับรูปลักษณ์ครับ เพราะอย่างที่บอกไปนะ เทคโนโลยีอัดแน่นไม่แพ้กับคู่แข่งในคลาสเดียวกันนำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันเลยครับ แต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือการประกาศราคาออกมาครับ เร้าใจมากๆ ไม่ข้าม สามแสนห้าหมื่น ครับ อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้น โอ้โห บอกเลยว่าคุณอัพเงินนะครับ เพิ่มจากรถช่วง mid-size นะครับ สี่ สูบประกอบไทยขึ้นมาเพียงนิดเดียว คุณได้ความแรงเกือบเต็ม หนึ่ง ลิตร เช่นนี้ และเทคโนโลยีระดับรถ Super Naked Superbike เลยทีเดียว เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ก็สามารถไปติดต่อได้เลยครับ ที่ตัวแทนจำหน่าย Kawasaki ใกล้บ้านคุณทั่วประเทศ และลืมบอกไปครับว่าราคานี้นะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน เนี่ย มีเพียงแค่รุ่น Standard เพียงเท่านั้นนะครับ ที่จำหน่ายในไทยณตอนนี้สำหรับสีก็จะมีเพียงสีเดียวเท่านั้นก็คือสีเทาเฟรมแดงอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่คันนี้เลยครับ ราคาตามที่บอกครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน แต่เดี๋ยวก่อนมีโปรช่วงเปิดตัวด้วยนะ ได้ voucher อีก หมื่นห้าพัน ทำให้ราคาช่วงแรกจะเหลือเพียงแค่ สามแสนสามหมื่นสี่พัน เท่านั้น แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง แล้วก็ทะเบียนพรบอีก หมดเขต สิบ ธันวานี้ครับ ใครรีบไม่ต้องคิดนานไปจองกันได้เลย สำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงานเราจะนำเสนอเนื้อหาสาระอะไรยังไงก็ฝากคุณผู้ชมทุกท่านครับ ติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วย วันนี้ผมพลและทีมงานขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย